มีไฟ LED ในตัวด้วยนะครับผมเหมาะสำหรับเล่นเกมทำงานนะฮะเล็กกระทัดรัดสามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้ สวัสดีครับผมวันนี้นะอยู่กับร้าน Million Perfect อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะเช่นเคยนะมารีวิวสินค้าฮะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือเมาส์ USB นะครับผมตัวนี้จะเป็นเมาส์เกมมิ่งก็ว่าได้นะครับผมตัวนี้รุ่น JM610 นะฮะจะเป็นรุ่นของมันนะครับตัวนี้นะมีความพิเศษตรงที่มันมีไฟในตัวด้วยนะประเภทของมันเนี่ยจะเป็น USB 2.0 ตัวรับสัญญาณมันเนี่ยจะอยู่ที่ 2.4 GHz นะฮะหรือ GHz นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับมี DPI นะฮะ3ระดับนะฮะก็คือ 800 1200 1600 DPI นะครับผมโอเคตัวนี้เป็นสีดำนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องออกมาให้ดูเลยนะครับ unbox กันเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะผิวค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกว่าผิวด้านนะครับจะไม่ได้ผิวมันนะฮะก็คือเวลาเราเล่นเนี่ยจะทำเวลาเรามีเหงื่อตรงมือเนี่ยมันจะทำให้มันไม่ลื่นนะครับผม น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะครับเดี๋ยวผมลองเสียบ USB เลยนะครับ นี่ฮะเขาก็จะมีไฟใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ นี่ใช่ไหมฮะไฟกระพริบนะฮะเขาก็จะมีไฟนะฮะแล้วก็บนตัวเมาส์เนี่ยตัวนี้จะมี ตัวปรับ DPI ให้นะสามารถกดได้เลย นี่ฮะ กดได้เลยแล้วฮะตัวเมาส์นะเขาก็จะ ส่งแสงระวิบระวับนะครับผมเห็นไหมฮะ ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็สามารถ กดเล่นได้เลยนะครับผมใครชอบ DPI เยอะๆเนี่ยก็สามารถกดคลิกได้นะครับไม่ต้องไปกดที่ Control Panel แล้วก็ เลือก DPI นะฮะไม่ต้องกดอะไรขนาดนั้นเลยตัวเมาส์นะเป็นไม่ใช่เมาส์ปุ่มเงียบนะจะเป็นเมาส์แบบนี้ เวลาคลิกก็จะมีแก๊กแก๊กแก๊กหน่อยนะครับผมโอเค เหมาะสำหรับทำงานเล่นเกมก็ได้นะฮะ ตัวนี้ใช้งานได้หลากหลายนะครับแล้วก็สีสันสวยงามนะมีความเท่ในตัวด้วยเห็นไหมฮะ โอเคเดี๋ยวผมมาพูดถึงคุณสมบัติของเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับผมเมาส์ตัวนี้ฮะมีสาย USB นะฮะยาว 1.3 เมตรนะฮะก็คือประมาณเมตรกับอีก30 เซนนะครับค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับผมแล้วก็มีจำนวน4ปุ่มนะก็คือมี ปุ่ม ซ้ายปุ่มขวาแล้วก็ปุ่มตรง เนี่ยลูกกิ้งแล้วก็ DPI นะมี4ปุ่มนะมีไฟ LED ในตัวด้วยนะครับผมเหมาะสำหรับเล่นเกมทำงานนะฮะเล็กกระทัดรัดสามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้ นะครับผม ดีไซน์ของมันนะค่อนข้างที่จะเท่นะครับผมวัสดุของมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะทนทานนะครับผม น้ำหนักดิผมว่า ไม่หนักมากแล้วก็ไม่เบาเกินไปนะน้ำหนักถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ โอเคคุณสมบัติของมันประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวนี้นะสามารถสอบถามมาได้นะฮะขึ้นลิงก์ข้างล่างเลย นี่ครับผมมี Facebook Line แอดนะฮะ Instagram แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมสามารถโทรสอบถามได้หรือว่าใครอยากสั่งซื้อช่องทางออนไลน์นะก็มี Lazada แล้วก็ Shopee นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้ YouTube นะฮะ หรือใครดูคลิปนี้ใน Facebook Page เนี่ยผมก็จะแปะรายละเอียดไว้นะสามารถกดคลิกเข้าไปดูได้นะฮะแล้วก็มีลิงก์สามารถกดที่ลิงก์แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะกับสินค้าตัวใหม่ๆเจ๋งๆกว่านี้อีกนะครับผมก็จะขนมารีวิวให้หมดเลยนะครับ เผื่อใครต้องการสินค้าทางร้านเราก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วก็อย่าลืมนะกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะฮะให้กับทางช่องเรานะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วก็สินค้าใหม่ๆของเราอีกมากมายนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ